ใช้ชีวิตให้รอดในแบบ New Normal ก็คงต้องอยู่แต่บ้านห้ามออกไปไหน ถ้าหิวเมื่อไหร่ก็สั่งฟู้ดเดลิเวอรี่เลย เบื่อเบื่อเซ็งเซ็งก็เล่นเกม ดูหนังสตรีมมิ่ง หรือจะช็อปออนไลน์ก็ทำได้ทันที ทั้งหมดที่พูดมาเนี่ย จ่ายผ่าน TrueMoneyWallet ได้สบาย แต่ถ้าคุณจำเป็นต้องออกนอกบ้าน อย่าลืมใส่แมส อยู่ห่าง ล้างมือบ่อยๆ และเลี่ยงใช้เงินสดด้วยการใช้แอปสแกนจ่าย สแกนจ่ายได้มากกว่า 200,000 จุด TrueMoneyWallet แอป e-wallet อันดับหนึ่งในไทยที่มอบความสะดวกสบายแบบไร้เงินสด และให้คุณห่างไกลจาก COVID-19 แทนเงินสดลดสัมผัส ใช้ TrueMoneyWallet โหลดเลย